ครับวันนี้ถ้าเราจะพาไปชมนะครับห้องพักห้องเช่าที่ต้องการที่จะขายพื้นที่บ้านคลองรังสายในครับ ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ถนนที่ทาราวิ่งตอนนี้ครับก็คือถนนสามศูนย์เจ็ดเก้า เส้นนี้จะผ่านหน้านิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรี โซนนี้เขาจะเรียกว่าบ้านคลองรัง เป็นชุมชนครับ ตรงนี้ มีร้านสะดวกซื้อ มีมาร์ท มีช็อปร้านค้า โรงแรมห้องพักห้องเช่า บ้านจัดสรรครับ โซนนี้สี่เลน ที่ของเราจะห่างจากถนนสี่เลนเส้นนี้เข้าไปประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้น สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ถ้าเกิดว่ามาทำงาน ช่วง สิบห้า ปีที่แล้วครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาพักอยู่โซนนี้แหละครับ เข้าในซอยมาครับ บริเวณ เซเว่น เลียบถนนเลียบเซเว่นเข้ามาประมาณ สามร้อย เมตรถึงแปลงของเรา ขวามือก็จะเป็นโครงการบ้านนะครับ ที่แปลงนี้จะอยู่ท้ายโรงแรม ลูกค้าที่กำลังมองหาพื้นที่ลงทุนเก็บค่าเช่า รายเดือนครับ แปลงนี้เหมาะเลยทีเดียว ครับมาถึงที่ เนี่ยครับแปลงนี้เลยนะครับ หน้าทางเข้านะฮะมี ตู้แดงของสภ.ศรีมหาโพธิ์นะครับ เนี่ยสภาพทางเข้านะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางวาครับแปลงนี้
คือความสัมผัสในสมัยนั้น นี้ชื่อว่าเจตนาที่เกิดขึ้น
มีทั้งหมด เก้า ห้องนะครับ
สัญญาที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น
แอร์ เจ็ด ห้อง
ความจำได้กิริยาที่จำได้ภาวะที่จำได้อันเกิดแต่สัมผัสแห่งมโนวิญญาณธาตุที่เหมาะสมกันในสมัยนั้น
นะฮะ นี่
นี้ชื่อว่าสัญญาที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น เจตนาที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นเป็นไฉน
มีกล้องวงจรปิดนะฮะตรงนี้
ความจงใจกิริยาที่จงใจภาวะที่จงใจอันเกิดแต่สัมผัสแห่งมโนวิญญาณธาตุที่เหมาะสมกัน
หนึ่งร้อยยี่สิบสามตารางวา
ในสมัยนั้น นี้ชื่อว่าเจตนาที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น จิตที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นเป็นไฉน จิตมโนมนะหทัยอันทะมโนมนายตนะ มโนทรีวิญญาณวิญญาณขันธ์ เป็นวิญญาณธาตุที่เหมาะสมกันในสมัยนั้น นี้ชื่อว่าสัญญาที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น
แอร์เจ็ดห้องนะครับ แล้วก็ไม่มีแอร์สองห้อง
ความตามพิจารณา ความเข้าไปพิจารณา ความที่จิตสืบต่ออารมณ์ ความที่จิต
นะครับ ด้านหลังโรงแรมเลยนะครับ ตรงนี้
นั้นชื่อว่าวิจารที่เกิดขึ้น
แปลงข้างเคียงก็ปลูกทุเรียน
ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นเป็นไฉน
นะครับ
ความอิ่มเอิบ
ตรงนี้ปกตินะครับ ค่าเช่า สองพันห้าร้อย บาทต่อห้องนะครับ
ความ
ถ้ามีแอร์นะครับ ถ้าไม่มีแอร์ก็ หนึ่งพันแปดร้อย
ใจ ความตื่นเต้น ความที่จิตชื่นชมยินดีในขณะนั้น นั้นชื่อว่าปีติที่เกิดขึ้นในขณะนั้น
ใกล้นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีครับ ใกล้นิคมอุตสาหกรรม โรจนะปราจีนบุรี เป็นโซนบ้านพักบ้านเช่านะครับตรงนี้
คืออุบายสมาธิที่สำคัญสูงสุดอันเกิดแต่เจโตสัมผัสในขณะนั้น นั้นชื่อว่าจิตที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เอกัคคตาที่เกิดขึ้นในขณะนั้นเป็นไฉน ความตั้งใจ
ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ พื้นที่
ความไม่ต้านทาน
ประกอบธุรกิจได้เลยนะครับ
ความที่จิต
ห้องพักห้องเช่า เก้า ห้องนะครับ มีแอร์ เจ็ด ห้อง
สมาธิ
ไม่มีแอร์ สอง ห้องนะครับ
สมาธิ
พื้นที่ตำบล
นั้นชื่อ
ท่าตูม
เอกัค
อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับ ติดต่อธาราสังหาปราจีนเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด ห้า หก
ศรัทธา สัทธินทรีย์ สัทธาพละในขณะนั้น นั้นชื่อว่าสัทธินทรีย์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น
ธาราสังหาปราจีนครับ พาทุกท่านเข้าชม ห้องพักที่ต้องการที่จะขายนะครับ
ความปรารภ
ไว้เพียงเท่านี้
ความ
ราคา สองล้านแปด นะครับ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางวา
ความอุตสาหะ
มี พนักงานที่ทำงานนะครับ เช่าอยู่ นะครับ ตรงนี้ ติดต่อธาราเข้ามาครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม ตัวครับ ต่อด้วย ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ ธาราสังหาปราจีนยินดีที่พาทุกท่าน เข้าชม ห้องพักห้องเช่าแปลงนี้นะครับ วันนี้ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม จนจบคลิปวิดีโอนี้นะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง
วิริยะผู้รู้
ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับธาราสังหาปราจีนด้วยนะครับ
ความไม่หลงลืม
ธาราสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญประกอบธุรกิจประกอบกิจการอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง ไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนนะครับ
สมาธิ
คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ
ความดำรงอ ความตั้งมั่น
วันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ
ความไม่ฟุ้งซ่าน ความไม่ฟุ้งซ่าน ความที่จิตไม่ฟุ้งซ่านสมถะสมาธิสีสมาธิพละสัมมาสมาธิในสมัยนั้น